สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวโคมัสุนะครับ คันนี้เป็น PC 200 รุ่น 7 นะครับคันนี้นะครับ สภาพสีสันสวยงามนะครับ เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ สีทำให้ใหม่นะครับ แปะติ๊กเกอร์ให้นะครับ เก็บรั่วซึมให้นะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับคันนี้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวแน่นๆนะครับ แล้วก็ สลักคงกีทำให้ใหม่นะครับ ราคา 890,000 บาทนะครับคันนี้นะครับ ราคา 890,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ถึง 700,000 บาทนะครับ ดาวเพียงแค่ 100,000ดาวเพียงแค่190,000 บาทนะครับ คันนี้ดาวเพียงแค่190,000 บาทนะครับ ใครหารถไปใช้งานก็มาดูคันนี้ได้นะครับคันนี้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เอวแน่นนะครับ แล้วก็ เช็คระบบให้ใหม่แล้วนะครับคันนี้นะครับ ตอนนี้รุ่น 7 เรามีอยู่ 3 คันนะครับ มีอยู่ 3 คันนะครับ มีเลือกนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ดาวน้อยผ่อนสบายนะครับ รุ่น 7 นะครับ โคมัสุนะครับ PC 200 รุ่น 7 นะครับ เอกสารครบนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับนี่นะครับ แล้วก็ อาจจะดูมืดหน่อยนะครับ แล้วก็เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เฟรมก็ทำสีพ่นสีให้นะครับช่วงล่างตัวเดินนะครับแดงนะครับ ช่วงล่างดีเอวแน่นนะครับระบบดีนะครับคันนี้นะครับ รีวิวกลางสายฝน โอเค ถือว่าไม่ยาก
เร็วมากแรงเลยอะ
เร็วแรง ถือว่าระบบดี
เครื่องดีอะไรดี
เอกสารครบพร้อมใช้งาน
เรา
เตากระต่ายครบ ใบแตกหนาๆเลยเนี่ย เฟรมสวยๆนะครับ ลูก roller ไม่มีแตกนะครับ sprocket ยังพอได้นะครับนี่ครับโซ่ลิงหนานะครับโซ่ลิงหนา บูทไม่มีแตกนะครับ sprocket ยังพอได้นะครับเฟรมสวยนะครับเฟรมไม่ได้โป๊ไม่มีสิโป๊เลย นะครับ carrier roller ข้างบนนะครับเป็น carrier 2ลูกนะครับ ไม่แตกนะครับ ถือว่าระบบยังดีนะครับ ซีลกระบอกก็เก็บให้ใหม่นะครับ200รุ่น7นะครับคันนี้ serial 70,000กว่า นะครับ serial 80,000ก็มีนะครับอันคันหนึ่ง serial 80,000ยังมียังอยู่นะครับนี่ เฟรมสวยๆเลย นะครับ ยังมีท่านมีลองอยู่นะครับ ใครยังหาอยู่นะครับคันนี้นะครับเก็บงานให้ใหม่หมดแล้ว สายก็เก็บให้ใหม่นะครับสายที่แตกเราเปลี่ยนให้นะครับ สายไหนแตกเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวไหนรั่วซึมเราเก็บให้ใหม่นะครับ สายแตกนะครับ ใบแตกหนาๆเลยนะคันนี้เนี่ย นะครับ ตรงล่างเต็มๆเลยนี่ โอ้ โอ้ เอวแห้งๆเลย เอวสวิงแห้งนะครับเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ฝนตกนะครับก็เนี่ยครับ แต่ กันตูนไม่มียืมเลยนะ หรือว่าแห้งอยู่นะครับเดี๋ยวพามาดู ข้างบนนะครับ เสียงเครื่อง ที่วัดนะครับไม่มีไอ เสียงเครื่องนิ่มอยู่นะครับ พัดลมแรงเลย คันนี้ก็เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับนี่คันนี้นะครับ มีไฟแนนซ์รองรับนะครับ ดาวน์น้อยผ่อนสบายนะครับ ดาวน์แสนกว่าบาท ดาวน์190,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์700,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาทนะครับ มาได้เลยนะครับ นี่ครับซีลกระบอกก็เก็บให้ใหม่แล้วนะครับ มาได้เลยนะครับ หรือว่าใครไม่อยากใช้คนค้ำก็ ดาวน์สัก ดาวน์ครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องแจ้งค้ำเลย นี่ ภายในยังไม่ได้ความสะอาดเลยนะมา ดูภายในนะครับ สีสันภายในสวยงามนะครับ เบาะเดิมๆนะครับส่วนมากรุ่น7ไม่ค่อยขาดนะเบาะมันทนมากนะครับแอร์เย็นฉ่ำ ภายในครบ ส่วนมากเบาะรุ่น7ไม่ค่อยขาดนะครับเบาะจะดีนะครับนี่ รุ่น7เป็นเครื่องคอมมินนะครับเครื่องคอมมินนะครับแอร์ เย็นนะครับติดฟิล์มให้ใหม่นะครับติดฟิล์มให้นะครับ เช็คระบบให้ใหม่แล้วนะครับคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับใครหาอยู่ก็โทรสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทรเดิมนะครับ 0623388688 นะครับรถอยู่ราชบุรีนะครับอำเภอบางแพนะครับเอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ หรือตัดสดลดได้เยอะนะครับแล้วก็ ส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยครับอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านนะครับไม่ต้องเสียค่าส่งเลยเดี๋ยวเรามีบริการจัดส่งให้นะครับ นี่ครับ อยากซื้อขายเปลี่ยนตีเทิร์นคุยกันได้นะครับมาคุยกับพี่ชายผมได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ แกคุยง่ายนะครับ อยากหรือมี Mark Three นะครับ Mark Three Mark Two อยากมา turn นะครับมาคุยกันได้เลยนะครับไม่ยากนะครับ <coughs> ไปหาอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดติดตามเพจเสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ